สวัสดีครับบ่ายของวันอังคารนะครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เหมือนเดิมครับมากับในต๋องเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนครับ จะจับวัวขึ้นวันนี้1พ่วงนะครับแต่เรามาดู คอกนี้ก่อนครับคอกนี้มี5ตัวครับ จับมัดไว้แล้วครับเตรียมจะชั่งนะครับ ก็จะประมาณ 3-4 คอกนะครับ ให้รวมได้1พ่วงครับคอกนี้5ตัวครับ ดูเอาครับ มีชาโลเล่อยู่2ตัวบาร์มัน1ตัวครับ นี่ครับผมบาร์มันนะครับ ราคาเท่าไหร่ต่อ104 บาทครับผมนี่ เดี๋ยวรอช่างรถเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูตัวอย่างกันก่อน นี่เขาจับมัดไว้ให้แล้ว เนาะน่าจะเป็นโคพันตากอะไรเงี้ยนะ ฮะ เหมือนวัวพันตากกำแพงแสนอะไรประมาณนี้ครับ
650 500อยู่750 800
<laughs> ดูความสวยครับนี่ครับ แม่เจ้า ใหญ่มากๆครับชุดนี้ใหญ่มากๆครับ มีคอนะครับชาโลเล่มีคอครับเหมือนโคพันตากอย่างว่าเลยครับ เหมือนพันตากเหมือนพันกำแพงแสนนะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวกำลังจะไปชั่งรถเปล่ากันครับ นี่ครับ เหมือนวัวที่เห็นในโปสเตอร์ไหมพี่น้อง <laughs> เหมือนที่เราเคยเห็นในโปสเตอร์พวกผสมเทียมอะไรอย่างนี้ไหมนี่ สวยจริง
มาดูคัด3ตัว
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอรถนะครับ
ประตูต้องคัด3ตัว
รถมาเดี๋ยวจูงขึ้นเลยครับผม รถมาถึงแล้วนะครับวันนี้เรา ใช้10 ล้อมาขึ้นเลยครับ ใช้บริการของบังอนุศักดิ์ทับทิมครับหรือว่า บังฟานท่าอิฐครับวันนี้ <coughs> ใช้รถท่าอิฐนะครับ <coughs> ที่นี่ให้กินอาหารกับหญ้าสดนะครับ เป็นหญ้าในเปียบดนะครับ สองอย่างครับผมเนี่ยอาหารของลุงแจ้วนาโบด <coughs> แป๊บปะเนี่ย โอ้
ไปลงแล้วมันเนี่ย สายไฟ
ไม่หลงอะ บนสายไฟบน ต้องเอาไม้สอยเอาไม้สักหน่อย ติดสายไฟ ฟาง2ก้อน
ไปเลย ฟังฟัง เอ็ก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  เอ็กเรื่อยเรื่อย เอ็ก
พอดีเรียบร้อยครับผม พอดีครับพอดีครับ
ดูแล้วคนขับรถคนนี้มันวิ่งไหม ผ่านนะเนี่ย ดูรถเลยอ่ะ
ทุกทีแต่ละเจ้าที่ชนตุ้มตุ้มตุ้ม
ต้องชนนะ
เลยเหรอ
ดูลูกเดียว
เออ นิ่งๆ
<laughs> นิ่งๆใช้ได้
เออนี่ใช่ได้
บางคนชนเนี่ยถึงจะพอ เตรียมตัวครับ
มีเชือกนะเขามีเชือกดึงเชือกล้าง
เช็คต่อนะ
โอ้รถนี้ไม่มีเชือกเลย มีเขายังจับอยู่
อ๋ออยู่รถคน
เชือกต้องคืนกูนะเนี่ยนี่เชือกกูนะ
เดี๋ยวเขามีเชือก
เดี๋ยวเขาก็ปล่อยมั้ง
มัดก่อนไม่ได้ก่อนเลย
มัดดิ
อ๋อนี่มันล้มเลย
ให้เขาเปลี่ยนเชือกให้ใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวพี่บ๊อบ
ต้อง
แป๊บ
สบายดี
มีเชือกเปลี่ยนให้เขาไหม
โอ้ย
คนเดียว
ไม่ต้อง
ให้เชือกไม่ได้แล้วลุง
จัดการเอง เพราะว่ามัน
ไปครับตัวที่หนึ่งครับ
เดินไปก่อน
จะมาให้ผมอ่านนะ
รับคุยเลยเด้ก็ต้องนี่แหละต้องซื้องอนี่แหละ
เดี๋ยวเขาไม่เอาเป็นงานลง
<laughs>
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่เอาเราคุยกันเป็นงานลง คุยอยู่อ่ะ
มา
จะมุดเลยมั้ง
วางไปแล้วพี่ต่องเนี่ยต่องเนี่ย วางไปแล้วโทรกลับไปใหม่
ไม่คุยด้วยมีไม่คุยด้วย
ดูเลยกูกำลังทำไมอยู่โทรกันทำไมเนี่ย
เหยียบรถไปปื๊ดไปไหนเนี่ย
คุยกับพี่เป็นไงอย่างเงี้ย
เอาหัวเขาเริ่มกินแล้ว ดินให้เลย ถ้าเดี๋ยวเสร็จเราไง นะน้ำมัน เดี๋ยวก็เสร็จเรา เสร็จเราเลยถือมีดเลยเราให้เต้า
ไม่รับอีก
รับนะ
ไปใกล้เม็กป่ะเม็กไปป่ะ เราจะขึ้นเลยไหมหรอมาขึ้นป่ะ เดี๋ยวเขาว่ากัน ขึ้นระดับนี้แล้วเนาะโอ้เนาะ ไปเอา ไม่เกี่ยวกัน
ไป เชิญครับ
อ้วนไป อ้วนไป
ตัวที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเชือกให้เขาด้วย
เดี๋ยวจะไปคาดเชือกไปคาด
เดี๋ยวเปลี่ยน
ตัวที่สอง
นั่นมันเชือกคุณ ตรงนี้ตรงนี้มันต้องเดี๋ยว ก็ควงก่อนนะ ลูกหนึ่งน้องไหม
<laughs>
จริงไม่ได้ครับเข้าเชือกก่อน
อะไรของเขา
ไป
ไม่รู้เรื่อง
ไป
ว่าไง
เฮ้ยอย่าโดดลงไปดิลูก ตัวนี้ใหญ่ครับ
ทิมเลยทิมเลย
ทิมมันหน่อยพี่ทิมมัน
ฮะ เอานี่
พี่เอาเชือกพันเลยพันเหล็กข้างบนเลย เอาปลายเชือกพันเหล็กข้างบนก่อนก็ได้เข้าไปข้างในอีกก็ได้ ไม่น่าจะยุ่งนะ
ลงไหม
ไปง่ายๆที่ลูกไปง่ายๆที่ลูก
ตั้งลำกันดีกว่ามั้ง
หย่อนไปตั้งลำก่อน
ตั้งลำก่อน
ไปเลยไปเลยปลายเชือกพันเลย ไป แค่นี้ลูกไปลูกไป
ไปดูงัวดูงัวดูงัว
ยังมาตั้งนานไม่โดนไปโดนบนรถ
โดนบนรถนะ มันเครียด
ไปหันหลังเอาตัวน้อยโค้งมานะ
กล้องนะ
เดี๋ยว มันออกว่ะ ไม่ได้มันจะไปใจ วัวมันตกใจรถ
อือหือ
ตรงนี้ได้
เอาไหนนะเชือกอะ
เอาเชือกนี้ก็ได้
ยาวนะเอายาวยาว
รู้ไหมจะขึ้นลองวัวตัวเมียเนี่ยพวกแม่มาวัวมาให้อ่ะ ลงไปลงไป ลง
เออไอ้พวกมันไม่น่าโตแม่งก็โต
ลงไป
เนาะ
เนี่ยกระดูกมันเลี้ยงขึ้นลง
ตอนแรกมันไม่โตเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่น่าเชื่อว่ะ
เอาพี่
อ้วนก็
อ้าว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 ไปลูกไป
ลงไป
ตัวที่สามครับ
เอาไปบนนู้นนะอีก
ทาง
ตอนนั้นตัวมันเท่าคอมันนั่นมั้ง หน่อยเดียวขึ้นมาดินะ ไป
ก้าวขา
อึ๊บอึ๊บ
ไปหน่อยเดียว
ว่าง่ายๆลูกว่าง่าย ไม้ผุ
เนี่ย
ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้อายุดีนะครับ
โอ้ขี้ออกมาหมดมึงอ่ะ แล้วถ้าเราก็เลือดน้อย
อันนี้มันล่อเบียร์ฟรีแล้วมั้งครับ
มันจะรีบขี้ทำไมวะ
ถ้าเราเลือดน้อยนั้นเนี่ย เฮ้ย
ทำไมนี่ขึ้นง่ายวะ
พวกนี้บนลงแล้วอ่ะ เนี่ย
เชือกกูนะเชือกกูนะแก
นี่แกไป
ต่อยมัวไม่มีเชือกอะมึงอะ
โอ้ ไม่มีเงือก
เนี่ยแกตัวเนี้ยแก
นี่ก็ไอ้นี่เก่าสุดเลยนะ
เออ
ลูกคอกอะ
ตัวนี้ลูกคอกของเขานะลูก
นะเชือกแกตรงนั้น
ลูกคอก
คอกเลยนะ
สองตัวนั้นก็ลูกคอกหมดเลยนะ
นี่นะครับเป็นลูกคอกของเขาครับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบครับในคอกของเขานะครับ เป็นวัว เพาะเองครับ นี่ครับไม่ต้องลงทุนครับ ไม่ต้องซื้อครับ ลูกเพาะเอง <coughs> ตัวที่ห้าครับ
ไม่รู้อะ เนี่ยพาลูกนี้ถือไปเถอะโย
โอ้ลายเว้ย โมก็อย่างไม่รู้เว้ย ไม่รู้ว่าอะไร
ไม่จุงเหรอไล่ไปเหรอ
มึงลั่นนะมึงมันลั่นนะ
จุงดีกว่า ใครลั่นคนหรือวัวลั่น
หัวร้าน
เสียหน้าหมด
ลั่นเลย
คนหรือวัวลั่น เอาเบาลูกเบาไปไปไปมองบนลูกมองบน
เอาไป
ไปลูกไปตัวที่ห้าครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิโลครับผม ไปเดี๋ยวผมไปรอที่กิโลครับตัวที่5ขึ้นแล้วครับ มาถึงตาช่างแล้วนะครับเดี๋ยวรอช่างกันครับ นี่เป็นฟาร์มวัวของลุงปิ่นนะครับ5ตัวครับเดี๋ยวไปถ่ายใส่ลูกครับ
ไม่เป็นห่วงผู้ใหญ่นานไงตอนนั้นน่ะ
เขาจะไปห่วงอะไรไม่ห่วง
5 ตัว
เจ้าของวัวก็ถ่ายรูปกิโลนะครับเพื่อความ
มันไม่ได้แก่กัน
มั่นใจครับผม
มีใจอย่างเดียว
ตัวไม่ตรงกันเนาะได้ถ่ายไว้ก่อน
ตัว5 ตัว
6 บาทครับไอ้ตัวน้อยออกตัวหนึ่งไม่ยอมขายเอาบอกมึงไม่ขายจะขายเป็นห่วงอะไรไม่ห่วงอะไรเป็นห่วงพลก
ใช่
เจ้า7 บาทอย่างเดียวยกแม่เดิน
หนึ่งนะ
ไอ้หนึ่งอ่ะโอ้โหเขาขายตัวน้อยตัวนั้นก็ไม่น่าเอาขายก็ไม่เอาหรอก
น้อยอ่ะ
มันก็บอกก็ยอมให้คัดไอ้ตัวนี้แต่จะปล่อยมันจะเอา7 บาท
ไม่น่าเชื่อนะให้ปล่อยให้ผมคัดคนสี่ได้
ยอมเขาเรียกว่ายอม
อันนี้เอาไปเห็นรถวิ่งทางนู้นต่อไปเอาใครอ่ะ
นึกอารมณ์ดี พี่นกน้อย
ถือว่าดวงดีสุดๆที่เขายอมปล่อยให้
เอาพี่น้องน้อยเหรอ เดี๋ยว บอกยังว่าให้รอเราก่อน
เป็นปีกว่าแล้วงัวก็เลี้ยงมา
รอเดี๋ยวดิ เอารถอะไรไปใส่
รออยู่นู่นเลย
อ๋อรอเดี๋ยว
4 บาท
บินมายังอ่ะ น้ำหนักมาแล้วครับ
ง่ายเหรอ
750
ไม่ถึง
634
หนักเท่าไหร่พี่
634 ปีกว่าวะเลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลขที่ออกนะครับ
ขอให้6 บาทคัดออกตัวเดียวตัวน้อยตัวนั้น
34
3170 ครับหาร 5เอาเองนะครับพี่น้อง
มันก็รู้แล้วงัวมัน เขาปล่อยไปมันไม่รู้ขาดก็ไม่ใส่แล้วเลี้ยงไม่ให้มาละ
5 ตัวครับ
แล้วพี่ไปนู่นเลย
อ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปชั่งกันต่อครับ
700 กว่า